และขอเชิญแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับร่วมถวายความจงรักภักดี ครับรายนามผู้เล่น ของสโมสรยะลา เอฟ ซี อยู่ในชุดเสื้อเหลืองกางเกงสีดำถุงเท้าสี สีดำ หมายเลขห้าอมรหมัดเลียด หมายเลขเก้า อามัดกัดดาฟีและดูหวี หมายเลขสิบเก้ามูฮัมหมัดซันฟาดีเจเตะหมายเลขยี่สิบสองดูรุดินอาสาบางโงย หมายเลขสามสิบสามริฟาอีสาและ ผู้ฝึกสอนนายสิริพงศ์สิริรัตน์ หมายเลขยี่สิบเจ็ดวรวุฒิทองน้ำแก้ว หมายเลขยี่สิบแปดอดิศรอุไกรสา หมายเลขยี่หมายเลขสาม
เรานำ
เป็นหมายเลขสิบห้านะครับที่ทำประตูให้ยะลา เอฟ ซี ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
ฮะ มาแล้วมาแล้ว
ยะลา เอฟ ซี ได้ประตูจากเฟเดริกพูดา
ยัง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 
นครศรีเฮอริเทจจากผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบสาม ยะลา เอฟซีนั้นได้ประตูจาก เฟเดริก คูดา หมายเลข สิบห้า และหมายเลข เก้า นะครับ ซิลล่า